สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่เกม
ก็สวัสดีกันผู้ชมด้วยนะครับ
Minecraft นะฮะ เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดสอง นะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณเปิ้มอิทนอลกล้วยนะฮะ แล้วก็เด็กเกรียนไทย Funnyfamilystudio ครับ คุณใครวะ
อยู่
อ๋อ เด็กเกรียนครับอยู่ครับ
Hello
<laughs> อยากเข้ามาใกล้กูไม่
โอ้ผมผมผมซึ่งผมผมเพิ่งตัดเพิ่งตัดผม
ลานบินลานบินทรงลานบิน
ได้
มานะครับ
ครับผมตัดตัดไม้ครับ ตัดไม้เอาไว้
ตัด <laughs> ตัดผมครับ
ตอนนี้ก็
ตรงนี้มีแต่ไบโอมหิมะ
<coughs> มาเล่น แบบเอ่อธรรมดาทั่วไปครับ
มาไม่เก็บไว้
เอาชีวิตรอดอะไรอย่างนี้ ก็เป็นโซอะไร survival easy นะครับผม
ถ้าไม่เอา ชีวิตรอดนะครับ
แล้วถ้าไม่เอาชีวิตรอดอ่ะ
ก็จะเอาอะไร เอาชีวิตตูดมึงไง
อืม <laughs> อ้าว
อ้าวประกาศให้รู้กันเลยว่าวัคซีนเป็นเกย์
ขอโทษเขาขอโทษ อย่าทำเขาเลย
เขา เขารู้ตั้งแต่ไอ้นี่นะครับ <laughs> รู้ตั้งแต่
เออเขารู้ตั้งแต่
คอยคอยไม่อยากตาย
วาก้าแล้วครับที่ผมให้
เออ
เขาอย่าทำคอยเลย
เขา
จูจูเล็กด้วยจูเล็กด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเกมา บึ้มเกมา
ละเอ้ยไปอยู่บนเขาเลยอ่ะ
ปื้มเกมาเห็นนะอยู่อยู่ในป่าไอ้เหี้ยเก
แล้วเรา เรา วันไหน
เห็นแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกวิ่งมาแล้วเกเกเกดูดูเกดูดูเกดูเกทำไมมันกระตุกนานยังวะ
ก็ไม่ได้กระตุกไว้ไง
เกเกพิมพ์จุดทำไมอะเกเนี่ยเกเกมันอยู่ชอบอยู่ในป่าเนี่ยมาไอ้เปิ้ม
อืม
นะ
เออ
ต้องหาดินมาปก
มาอยู่บนเขากันดีกว่า
ฮะอยู่บนเขาแล้วเราอ่ะ
เกตายเก ดูเกไม่พิมพ์จุดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดไม้ดำก่อน
แม่งแหลกใช้ได้เลยตอนนี้ <coughs>
ผมชอบไม้ดำมาก
โกโก้คัน
อยากกินอ่ะ
ตอนนี้ผมเจอเกย์ผมต้องทำยังไงดีครับ
อ้าวเขานี่ครับเขาไม่มีมัน
อะไรสวัสดีอะไรสวัสดสวัสดี
สวัส
สวาสวัสดี
ดีสวัสดีครับผมมาฝึกนานนั่นนี้นี่เดี๋ยวสร้างบ้านให้เกย์ก่อนเกย์ไทย
สวัสดีครับเขาเกย์
ไอเกย์ออกไป
เกเฮียอะไรกูมึงต้องอยู่ด้วยกัน
ใครเอ่ยออกไป
เออ
กูอยากเสียตูด
Vaccine Man เขาทำอะไรไม่รู้นะก็แกะในวากาไอแลนด์นะครับ
ก็อ่าเออครับไม่นะครับ
ดูมันทำเสียงดิ
เหมือนจะนานแล้วอ่ะใช่ไหม
ไอ้สายโคตรเกรียน
เด็กชายยูเด็กชายยู
อ้าวสวัสดีครับ
ชายอยู่เลยนะ
สวัสดีลูกเป็นไงเป็นไงเรียนเรียนดีไหมนักเรียน
ดีครับ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเรียนพิเศษ
จะจะบอกดีไว้ว่า เออเราเล่นพวกเราเล่น
นักเรียนชื่ออะไรเนี่ย
Minecraft กันอยู่
อ้าว
อาจารย์รู้รู้จักแต่ชื่อชื่อเล่นนักเรียนอะ
ชื่อนี้อะครับอ่านเอาฮะ
ชื่อเด็กเกรียน Thai แฟมิลี่สตูดิโอครับ
อะไรนะ อู
Funnyfamilystudio
อ่ะอ่านอ่านได้เปล่า
มันอ่านว่าอะไรอุกกาบาตเหรอ
อัก อักอัก
อุกกาบาตห่าเลย คนห่าเลยชื่ออุกกาบาต
<laughs> ไม
ไอ้ตอนนี้พวกเอ่งอยู่ไหนกันหมดวะ
อยู่อยู่บนเขาอยู่บนเขา
ไม่บอก
นี่ครับอันนี้นี่ที่ที่แชร์ไปเรื่อยๆนี่ครับ
กูเจอแต่เกรียนไทยแหละตอนเนี้ย
อะไร ธนาเดช
ครับ
ธนาเดช
ธนเดช
ครับอันนั้น
แล้ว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 ไอ้ที่ตั้งอยู่ปัจจุบันนี่คืออะไร
อันเก่าครับอันนี้ชื่อจริงเก่าครับ
อุคเดช
อุ
อัคเดชใช่ไหม
สี อ่าฮะ
ว่าแล้ว
จะว่าทำไมล่ะเจ็บ
มันอ่านว่าอ่ายังไงวะ
ว่าแล้วด้วยกัน
เออ
ถ้ามันตัวเองเดี๋ยวลูกจะไม่ว่าอะไรสักคำเลย
เฮ้ยไก่
มีคนบอก
วู
มันเป็นอกอุกกาบาต
้
พวกนายพวกนายทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะตอนนี้เราอยู่บนเขาอะนะ
เรากำลังปี้ไก่อยู่กันตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมอยู่ในไบโอมหิมะครับ
ไก่ไม่วิ่งพันเลยไก่อยู่นิ่ง
ตอนนี้พี่อยู่ในไบโอมเนี่ยไบโอมป่า
เอ อเกิดระเบิด
ฮะไก่หลับไป ไก่ง่วง
อย่าบอกไง
ไก่ง่วง
พวกนายทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ
ไปใกล้ก่อน
ผมตัดไม้อยู่ครับ
ทำไมต้องบอกอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนเลยอะนะมาหาเราหน่อย
มา
มาหาเราหน่อย กระโดดโอ้โหอร่อย
กูบอกแล้วนะว่ากูถ่าย Minecraft อยู่โอเค
เขารู้นานแล้วครับ
อ้าวเหรอเอาถ่ายถ่ายอยู่เนี่ย
เออ
เอา เฮ้ยหมาเอา
เฮ้ยปลาหมึกว่ายน้ำโอ้โห
ตัด
หล่อเลย
ตัดต้นไม้แล้วเจอสุนัข
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยชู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 
ตอนนี้อยู่ไหนกันวะ อ้าวไอ้นี่ไอ้สัตว์วาร์ป
ชูชู ชูชูนะปื้มแล้ว
แอดมินพากูวาร์ปมานี่เลย มาทำอะไรตรงนี้ ฮะ
โอ้
ก็มาชมวิวชมวิว
ชมวิวทหารเป็ดดีครับเขากำลังตัดตัดไม้กันอยู่
สวยสวยวิวนี้มุมสวย
สวยแล้วถ้าถ้าเราจะลงลงก็ยาวเลยนะเว้ย
ตัดไม้อยู่ ตัดไม้
เราไม่มีลิฟต์นะเว้ย
เออโดดลงไปดิ
นี่
ตัดไม้อยู่
ดูเด็กชายนี่ดูดูชายธนาเดชดูเด็กชายธนาเดชนะเพิ่ม
เอาเลยดิ
เราไปคุด
ผมว่าเรียกชื่อเก่าดีกว่านะ
อุอะอา
เรียกเรียก
อัคเดช
คาเดช
ว่าเกรียนไทยดีกว่าครับ
อัครเดชอะ
เฮ้ยคิดถึงครูกูโต้งเลยนะ
ครับ นั่นแหละ โอ้เป็นคนแรกที่เรียกชื่อถูก
แล้วเราจะสร้างบ้านแถวไหนเนี่ย
ไม่บอกบอกก็รู้ดิ
ไอ้ควาย
ผม
ชื่ออะไรตกลงชื่ออะไรอัครเดช
ครับ
เออเราจะสร้างบ้านที่ไหนดี
อ้าว
เอ้า
อัคเดช
เราจะสร้างบ้านที่ไหนกินดีนะนี้
จะให้อ่านว่าอะไรอะ อุกอุกกาบาตเหรอฮะ
อุ คาเดช
บ้านตรงน้ำเปล่า
อุคาบาต
เนี่ย เอ ยู เค ก็เป็นอ่ะ เอาออกไปพิมพ์มั่วอีก
มันอ่านว่าอากยังไงล่ะเนี่ยไอ้
อัก
มันอ่านว่า
เอามันไปไหนกันหมดแล้ววะ
เนี่ยมันน่าอยู่ตรงนี้มากเลย
อยู่ล่าง
ก็ใช่ไงก็ถึงบอกไงว่าแถวนี้ไบโอมมันสวยดี
เฮ้ย หาไบโอมหิมะไม่เจอแล้วอ่ะ
มันมีเขามันมีอะไรวะเขาเรียกว่าสะพานกั้นระหว่างกลางอ่ะโคตรสวย
นี่สะพาน
สเปาครับระหว่างกลาง
กันกันเลยท่านไงสัตว์
เอ้า หาไบโอมไม่เจอไบโอมหิมะ
ก็อยู่ข้างหน้าตัวเองนะโอ้เดินมาทางนี้มันก็เข้าป่าดิ
อ้าวเหรอ
เออ
มะเขือม่วงจริงๆครับ
นู่นน่ะนู่นน่ะทางนู่น
เฮ้ยเหมือนจะมืดแล้วว่ะ
ไม่มืดหรอก
ก็ใช่อ่ะ
ไม่ใช่สว่างไง
ช่วยด้ว
no ออก
ยฉันตกน้ำ
มันยังไม่สว่างเลยเอ้ยไม่ใช่มันยังไม่มืดเลย
หอยหากู วางไม้ผิดที่
จะมืดแล้วเนี่ย
นั่นไงไบโอมของเรา ของของผมของผมไม่ใช่ของเรา โอ้ yeah
ไปเป็น อย่าอย่าอย่ามาใกล้ที่นี่มาใกล้ที่นี่โดนระเบิดแน่
ต้องหาต้องสร้างบ้านอยู่แล้วตอนนี้มันจะเริ่มจะมืดแล้ว
โอ้โห
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะสร้างแคมป์ไฟ
ลงน่ากลัวมาก อ้าวสวัสดีมิสเตอร์วัคซีน
ไอ้ปื้มไหนอ่ะ
อยู่นี่ข้างบน
นี่ไงเจอแล้ว Internal Death รอกูด้วย
โจโจ กำลังสร้างบ้านอยู่โจ
เอ้า นึกว่าตัดไม้อยู่นะ
ตัดไม้อะไรวางไม้อยู่เนี่ย
นึกว่าพะแนงไก่
ข่าวมาแล้วเว้ยแล้วช่วยด้วย
ตอนนี้ความหิวมีศูนย์นะครับ แล้วก็ปึกปึกปึก
ตอนนี้มีไก่หนึ่งอันน่ะ
โอ้
ให้ทำไงได้
ทางขึ้นในปื้มนี่เล่นทำกูแทบเกือบงงเหมือนกันนะเอ้ยเย็ดแม่บล็อกควยเลย อ๋อ
ไปด่าบล็อกอีก
<laughs>
เกลียนจริงๆ
นักเลงนักเลง
ผมเป็นนักนักเลงสกายฮะ
นักเลงอะไรครับ
ฮะชอบไก่
เปล่าครับเปล่าครับ
ลบเกะกะ
แป๊บนึง
ใจ
อ่ะ
เออ
นักเลงเฮ้ยมืดแล้วชาวไทยว้า
เราเรา เรา เราเราเราจะแยกกันอยู่หรืออะไรครับ
เอาเรารอดแล้วเว้ยมาร์ค
เรารอดแล้วกูกูอยู่กับปื้มครับอยู่อยู่กับปื้มครับ
ผมอยู่คนเดียว ไม่อยากอยู่กับ Vaccine Man
เอ๊ะแคมป์ไฟ โอ้โ
กู
แคม
หแคม
อยู่คนเดียว
ป์ไฟแคมป์
ป์ไฟ
เนี่ยแม่ง
ไฟ
ตั้งบ้านบนต้นไม้กันปื้ม
ตอนนี้เรารอดแล้วฮะ เอาเฮ้ยแม่งลามเฮ้ย
ไอ้ห่า
เฮ้ยไม้ไม้คนละสีครับพี่
ไม่รู้ไม่ใช้ใช้ไปก่อนเถอะ ตอนนี้เอากันบ้านไปก่อน
เนี่ยปื้มกูมีบล็อกไม้เนี่ย ทำไงดีอะ เดี๋ยวกูมากูไปเยี่ยวก่อนไอ้สัส อุ้ย
โอ้ย
เร็วรีบหาดินมากบเร็ว
ฮะ
มืดแล้ว
เอามืดแล้วเหรอ
มืดแล้วเดี๋ยวมอนมันมา
นึกว่าสว่างไหมเนี่ย งั้นผมจะไปอยู่ในนี้ครับ
อยู่ในถ้ำไง
เอาจะอยู่ไหมล่ะเอาเอาไม้ออกไป
ไม่อยู่
หนึ่งสองปาปริก้า ห้าบาท เอาเอากดผิด เออเดี๋ยวรอเช้าแล้วค่อยสร้างบ้านแล้วกันเราจะมาเอาชีวิตรอดของแท้ครับ
creeper มาแล้วโอ้ อยู่ในถ้ำดีกว่า เร็วๆ
เอา
ช่วยกันคนดิ creeper มาแล้ว
เฮ้ยเอาโอเคไอ้อย่างงี้แหละไม่ต้องขุดลงไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวดิผมต้องคุณเป็นหลักการ
อย่าปิดตรงนี้ก่อนแล้วกัน
แล้วแต่ฮะ
creeper จะได้เข้ามาไม่ได้เออเอาแค่มีบล็อกเดียว
อุ้ย
มีที่ตีมีที่ตีหินไหม
ฮะ ไม้ยังไม่มีเลย
มาอยู่ข้างนอกเดี๋ยวหยิบมาให้ โอ้โหมาแล้ว
ตอนนี้เราจะไม่ survivor
มาเลย creeper มา เออแม่ง moonwalk อีก creeper อะไรแม่งมีหกตา
เฮ้ยระวังอย่าให้ระเบิดนะผมเบื่อการระ
เออ
ไม่ทันครับคำเลยนะครับ
ดีนะที่ยังรอด
<laughs> พูดไม่ทันคำขาด
ขาดค
ขอบคุณที่แก
แป๊บนึงกำลังตัดไม้ไปให้
เฮ้ยผมมีไม้เต็มเลย
เอ้าแล้วไม่ใช้แล้วเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แล้วให้กูวิ่งไปเก็บอีก
มีอยู่หกเซตน่ะ
เยสปื้มสร้างบ้านแล้ว
ำสร้างไรเป็นแค่แคมป์เฉย
ปื้มสร้างแลนด์มาร์คแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวขุดให้ไปไปหาของกินให้ผมหน่อยดิ
มีอยู่มีอยู่
เอาไอ้ เอาไอ้ห่าน
เดี๋ยวผมเรื่องบ้านผมทำเอง
ไก่เข้าตัวแล้วนะ
ปื้มเดี๋ยว
เอาเอา
กล่องคราฟไม่มีใช่ป่ะเดี๋ยวกูทำกล่องคราฟก่อน
โต๊ะคาบวางโต๊ะคาบวาง
เอ้ยได้
ๆแล้วแต่ไม่ได้สร้างบ้านเฉยๆสร้างเป็นที่แคมป์เฉย
ผมมีกล่องคราฟอยู่ อันนี้เราทำส
เออก็ตั้งเป็นที่แคมป์ไง
เฮ้ยเอื้อมไม่ถึงกล่องครับ
เดี๋ยวโต๊ะพูดเพราะโต๊ะพูดเพราะ
เอาพ่อออกมานี่
ก็โต๊ะค้าไปสัตว์โต๊ะพูดเพราะเอ้าปิดทำไมมันก็มองไม่เห็นแสงอะดิ ถ่ายอยู่ด้วยเนี่ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ต้องแล้วผมเก็ตแล้ว เราเราต้องการของสิ่งนี้ครับ
โอ้ปื้มมึงหล่อมาก
ใช่ It is a crow โอ้เย่กดมาก็เจอเขาไร
เฮ้ยมีไม้ป่ะขอไม้หน่อย
ๆมีมีเนี่ย
มีเต็มเลย
มาเอาดิ
โยเอาไม้ให้หน่อย
เฮ้ยใช่
ไม่ฮะ
แป๊บนึงพี่
เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาเอาดิมาเอาดิ
เดี๋ยวคราฟกล่องก่อน
จะไปเอาไงเนี่ยเอาไปก็ตายห่าดิ
ไม่ตายหรอก
กูรู้แคมป์อยู่ข้างบนไอ้เชี่ยขี้เกียจวิ่งขึ้นไปด้วย
เราปื้มเนาะ ไม่ตายหรอก
เห็นเห็นไฟใช่ไหมเห็นแสงไฟใช่ไหม
เห็นไฟเห็นไฟ
แล้วพวกแม่งอยู่ไหน
เออนั่นแหละแคมป์อยู่บนนี้แหละ
ไหนอะไม้
ที่เหยียบไปไหน
อ่ะ
โอ้แคมป์เรา
แคมป์
ไม้มาดี
อยู่แค่นี้ตายแล้ว
นี้แคมป์นี้รองรับทุกคน
เร็ว
ในกล่อง
แคมป์นี้รักทุกคนนะครับแคมป์นี้รักทุกคน
<laughs> เฮ้ยปื้มกูว่าน่าจะขยายเอาใบไม้มาวางขยายต่ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะพี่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 ถอยไปหน่อยพี่
แป๊บนึง
พี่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 ถอยไปหน่อยโอ้เอา มาปงมาแปบอีก
เย็นนี่ชาวโลก
ผมผม <laughs> ผมไม่ใช่ชาวโลก
แล้วจะเป็นใครครับ
ผม
เป็นพม่าเหรอ
ใช่
เอาคบเพลิงปักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวขุดโคเอง
เอ๊ะ
เด้มองมืดจะเนี่ย
แป๊บนึงดิพี่
อย่า
แม่งแคมป์
ก็บอกให้มาหาบอกให้มาหา
หาอะไร
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอยู่กันเองได้ครับผม
อยู่กันเองได้อะไรอ่ะ
พวกมันอยู่ตรงไหนกันวะปื้ม
จะดิ้นกันเองเนี่ย
ปื้มพวกยูอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
เอาทอยไอไอจู
เดี๋ยวกูมา
อาเอา
เยี่ยม
ได้ไงเห็นแล้ว
เยี่ยม
ดีมากเกณฑ์ไทย
เห็นแสงไฟแล้ว
กล้วยทอดอร่อย
เห็นแสงไฟแล้ว
เลย
ไหนวะ
สายตาสั้น
เออ
สายตาสั้น
เปล่าก็เดินลงมาไง
เฮ้ยเขาจะมาขโมยของหรือเปล่า
เกณฑ์ไทยหรือสมพงษ์วะเนี่ยแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยังขุดไม่เสร็จเลยพี่ เดี๋ยวผมยังไม่ได้สั่งให้พี่ขุดเลยพี่
อ่ะ
ไม่ต้องขุดแล้วพี่
เฮ้ย
พูดไปเถอะ
กูเกือบตาย
เฮ้ยมาทำไมเนี่ย
ไม่ต้องขุดลง
เอาของมาให้กินเหรอ
ทำไมล่ะ
ขอของกินหน่อยขอของกินหน่อย
ไม่มี
อ๋อไม่มีได้ได้เป็นแอดมินนะเนี่ย
เอาไปดิเนี่ยก็ให้แล้วเนี่ย
ไหนโอ้ แอดมินใจดี
ผมมีแต่ไก่อยู่หนึ่งตัว
มันมันมันไม่รู้จะทำอะไรละเซอร์ไวเวอร์มัน
มันน่าเบื่อ
เออมันเฉย
เฉยๆเลยนะ โอ้ทำไมทำไมกูอย่างนี้วะ
ๆไปกลับแคมป์ดีกว่ามาร์คเรากลับแคมป์กันเนี่ย
ไปไปเอ้ากูกูขึ้นไม่ได้ ได้ละ
บอกแล้วให้มาอยู่แคมป์ด้วยกันแคมป์สบายสบาย
เช้ายังอ่ะ
สบายสบายเลยอ่ะออกออกไปได้ได้โดนฆ่าตายแน่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ก็แบ่งเป็นสองทีมไงก็ดีแล้ว
พวกพี่ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
ฉันไม่อยากโดนฆ่าตายเวลานี้
อยู่เฉยๆพวกพี่ก็โคตรจะเบื่ออยู่แล้ว ทำอะไรดี
ฮะแลบอร์เดอร์แลนด์
ไม่มีอะไรทำ
ไม่เล่น
อีกแล้ว
พอละ
ไม่หาน
พอพอพอละ
พอละ
พอ
<laughs>
เหนื่อย
พอละปิดปิดปิด โอ้โห มีแต่ความกินพายนะ
เออจะอ้าโอ้โหวับที่กูหล่นเลย
ของกินเบสิกจัง
ไอ้ปื้ม
แล้วเดินลงไปทำไมวะ
ก็กูกำลังวิ่งมันก็
อืมฮึ
นี่แคมป์เหรอเนี่ย
พี่
เออทำไมล่ะ
พี่ปื้มขอไปดูหน่อยดิ
อืมมา
ทำไมแคมป์มันเล็กจังวะ ทำไมแคมป์มันเล็กจังอ่ะ
ก็มันไม่ใหญ่ไง ก็มันไม่ใหญ่
เฮ้ยขอเตียงสองเตียง
ไม่ให้
ไม่ให้
ไอ้นี่ไม่มีธนูเมื่อไหร่วะ
กู
ไปกลับบ้านกลับบ้านได้เตียงอะ
อยากอยาก
อ้าวโย
ไม่
ยังไง
ไม่ขโมยเตียงเว้ย
ไม่
ยูทำไมชายชอบขโมยเตียงอย่างเงี้ย
อย่าครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร ถุยถุย
เอ้ยได้ธนูด้วยเยี่ยม
แบบนี้นี่นี้
หนีกูพ่อ
เออดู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 ไอ้มาร์คแม่งยิงไอ้สัส
เพิ่มเปิด
อายุ
หา
ทับคิวไงทับคิว
เอาเก็บเลยเก็บเลย
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ เอ้ยเอ็งกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
ทำไมที่ทำไมที่มัน
ไปดิไอหัวเกรียน
<laughs> ทำไมตรงนี้มันสูง
มีสามคูณ
กว่าจะลงถึงบ้าน
อ่ะเปิดไม่ได้มึงก็กี้ขวาดิ
โอ้เรามีน้ำ
อะไรมึง
มึงก็ตีประตูทำมะเขืออะไรครับ
เออแป๊บนึงปื้มดิบดิบไปหน่อยดิปื้มเออ นี่
บ้าเฮ้ยเฮ้ย
ทิศ
bandit ไปแล้ว bandit ไปแล้วยิงมัน ยิงมัน
มาแล้ว
อุ๊
เต็ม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 ยิงธนูยิงธนู
ยายาไม่เอา
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูล่วงแล้วเนี่ย
เฮ้ยเงียบเงียบหน่อยเงียบมอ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 บไอ้เชี่ยมันกระโดดกระโดดมาแล้วนะ
แล้วแล้วยืนทำหาอะไรบอกคนอื่นบอกเลย
ยิงดิยิง ยิงดิ เอาเนื้อเอาเนื้อปะเอาเนื้อตีแม่งเลย เออเออง้างแล้วง้างแล้วง้างแล้ว
เนื้อตี
ง้างแล้วยิงยิงยิง bandit ไปแล้วโอ้โห bandit เกียนด้วยไอ้เชี่ย bandit หัวเกียน
พูด
ยิงยิง
<laughs>
กูไม่มีธนูกูสั่งเดียว ถ้ารับคิวแล้วแล้วฆ่าได้นี่ฮาเลยเฮ้ย
เก็บก่อน
bandit bandit มาแล้ว
อ่ะครอปเอาไป
เอ้ย bandit ไม่มีการต่อสะพานด้วยโอ้ยสัตว์ bandit ส้นตีนเลยวะ
โอ้ยอะ
เฮ้ย bandit เข้าบ้านแล้ว
มาแล้วครับ
นั่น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  bandit เข้าบ้านเอา
สวัสดีครับชาวโลก
bandit เอาต่อเอาโตเอา เอาอก
เป็นไรครับ
มีอะไรย่างวะ
เขา พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก
นี่ไง อันนี้เหรอพายพายฟักทองเหรอกูนึกว่าเนื้อเนี่ย
เอ้า โอเคอะ โอเคอะมาอยู่กล่องล่างนะครับ
bandit มาทำไม
ทำไมต้องทำเสียงเกย์ด้วยอ่ะครับ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยใครมีไทยไทยมีทายหินบ้างครับผม
เดี๋ยวก็ไม่รู้ มีอยู่ห้าอันครับ
เอามาใส่ในนี่หน่อยดิ
ก็มันอยู่ในกล่องอ่ะ เออ หยิบมาแล้ว
อยู่ที่เผาได้ป่าว
เอ้ยฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวความกินพายมันเผาได้เหรอ
ไม่ได้
แล้วจะเอา เอ้า my torch is dead เอ้ย ไม่ใช่ มันหาย อ้าว ทอชหายไปไหนอ่ะ
<laughs>
เสียงเฮียเขา
ดูดูดูคนไฟบิน
เราดูในเตาอบดิ
ดูดิ ดูข้างบนหน่อย
<laughs> กินงงแดกเลยสัตว์ เผาไงเผาเผาเผาพายฟักทอง
อะไรวะมัน
ไอสัตว์อย่างเกรียน
อืม
เดี๋ยวเข้าไปดูนี่ก่อนบ้างไลท์ดี
ไรดี ใครมายงมายิงอีกแล้ว เดี๋ยวไปขุดแร่แป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่มี
ครับตามตามศรัทธาครับผม
<sighs> ขี้เกียจลงแล้วเนี่ย
อ่าเอาไปให้
ว่าไงเกรียนไทย
อ่ะ
เพิ่มเอาบล็อกกระเอ้ยเอาบล็อกกระจกดีว่าไม่เอาหรอกเอาไว้อย่างนี้แหละธรรมชาติ
บอกออก ไอ้เปิ้มอยากได้บอกบอกออปออปอประตูเออใช่
อืม ไว้อย่างนี้แหละ โอ้โอ้เจ็บ เจ็บเอาเอาเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเจ็บวะ อยากได้บล็อกออฟตะปูอะมีป่าวะ
เฮ้ยเอามาดิ อ่า
อืม
อยากอยากได้บล็อกออฟประตูอะ
ไม่มีอ่ะบล็อกออฟประตูอ่ะ
มีด้วยเหรอ
ในขนาดใน
มีแต่บล็อกออฟตะปูอ่ะเอาป่ะ
เลสเอ้ยขนาดใน Dead Rising ยังมีเลย
เอ้า เหลื อเหลือรองเท้าอ่ะ
แล้วกูอะ
ไม่มึงได้แค่นั้น
ไอ้สัสกูมีกันรองเท้าเนี้ยรองเท้า
อ่ะเอาไป
เหลือรองเท้าอ่ะ
แก้ว
อ่ะเอารองเท้าไปอยู่
อ่ะ
โอ้เอามา
แลกกันเองแลกกันเอง
เอ้ยรองเท้ารองเท้าผมไปไหน
ได้หมวกแล้วกางเกงแล้วเสื้อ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  เสื้อกูอะเสื้อ
ทำงานทำงานกันเป็นทีม
รองเท้าหนู
เราจะไปล่าบอยกันแล้วตอนนี้
เวลาบอส
เท้าผมอ่ะ
แล้วกางเราเสื้อกูอะ
ไอ้คอใส่เสื้อ
กูไม่มีเสื้อ
เสื้อไม่มี
ขอเสื้อหน่อยครับ
รองเท้า
แอดมินครับแอดมินครับขอเสื้อหน่อยครับแอดมิน
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาเฮ้ยนั่น
กูหลอย
เฮ้ย
ไงหลุดไปอีกโลกเลย
ที่ผมอ่ะ เออค้าง
แป๊บแป๊บโทษโทษแม่งไม่อยู่อีกโลก
เออ
เนี่ยเสื้ออยู่ที่โอ้ได้เสื้อ
อะไปเจอบอสมังกรดำ
อยู่อยู่หลังอยู่หลัง
แล้วนะ
เอ้า รองเท้าไปไหนอ่ะ
จะไปรู้ทำไมเสื้อ
กูให้คืนแล้วนะครับ
เดี๋ยว ไม่
ก็ใส่อยู่นั่นไง
อ้าว
งาน
อ๋อมันคลิกขวาแล้วมันใส่เหรอ
ใส่ได้เลย
ไอ้ห่าเนี่ย
เอา เมื่อกี้กูเข้าหลุมดำแล้วไปไหนวะ
หายไปเลย
<laughs> องค์กรดำที่ไหนวะ ไอ้เหี้ย ช่วยกูด้วย
หลุมดำตรงไหนครับ เพิ่มหลุมดำตรงไหนวะ
ตายดิคอปตกไปตายอะ
ไอ้สัสแล้วกูจะเดินไปไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยกูไม่มีบล็อกต่อทางนั้นนะเว้ย
โอ้โห ประตูนี้เออ
แอดมินมันดูดูหน่อยดิ
เอ้ยไม่ใช่ สูงอีกบล็อกหนึ่งสูงอีกบล็อกหนึ่ง
แอดมินพากูกลับบ้านที
สูงอีกไอ้ห่า
ไปอยู่เอาไป
อยากได้ธนูอะครับ
แอดมินขออาหารด้วย
ไม่มี
อ่า นั่นโอ้ได้แถบ
แอดมิ
ไหนอะคอปอยู่ไหนอะ
หนึ่งอัน
นขออาหารด้วย
มารออยู่อย่างนั้นแหละ
อาหาร อาหารก็อยู่ในเนี้ยมึงจะมาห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 า
อันนี้ก็ Survival the Pro แล้วฮะ
แอดมินบินได้ไงเนี่ย
Survival Pro
แอดมินกูขึ้นไม่ได้
<laughs>
ไอ้ควาย
แอดมิน
ไอ้พวก
มามามาเอาไป
อะแอดมินอาหารอาหารแอดมิน ธนู
เฮ้ย
แอดมินฮาเลยธนูอันเดียวเนี่ยนะ แล้วก็ต้องยิงอะไรเนี่ย
ก็ไม่ต้องยิงไงโอ้ยใครขวางบันไดตบหัวทิ่ม
ดีมาก
อุ้ย
อ่ะ
แอดมินโหเป็นเด็กดีมากครับ
โยโย
โอ้โหโยนได้
อ่าเราพร้อมจะล่าบอสกันยังครับ
อุ้ยใครยิงธนวม
พี่เองพี่เอง
ธนู
พร้อมล่าบอสยังทุกคน
ไม่พร้อมอ่ะ
ยังอ่ะ
มาล่าบอสกัน มันก็ต่อสะพายอยู่ตรงเนี้ยเร็วๆดิ
ยังไม่พร้อมเลย
แล้วให้เขามาต่อเลยเนี่ยอ๋อไอ้ปื้ม
มาล่าบอสกันดีกว่าครับ
ก็ไปเดี๋ยว
อ่ะไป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 ก็ไป
เยส perfect เลยอันนี้
เอาไปให้หมดอะ
แอดมินไม่ต้องไปก็ได้นะ แอดมินไม่บินได้แต่ แอดมินไม่เอาตัวรอดเป็นยอดดีนั่นสิ
เอ้ย
แอดมินอยากจะบอกแอดมินบินได้
ไปไปไปด้วยไปไปให้หมดไปดีเอ็นกันเลย
อืม ไปหาพ่อ
แอดมินโปนะครับแอดมินโปนะครับ
แอดมินเราขอสิทธิพิเศษกับนายหน่อย
พิเศษ
อะไร
เกมโหมด
กูกูกูจะเป็นผู้ตัดสิน
เราไม่ต้องเอา game mode ด้วยไหน
ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้แจกของก็ดีแค่ไหนแล้ว
ของ เอ้านี่มัน Survival Pro เลยนะครับ
อู้ล่วง
อ่ะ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 
เอาเจ็บเจ็บ
สตาฟ สตาฟสตาฟมาร์กกวนไปแล้ว ไอ้สตาฟมาร์กมานี่แล้ว
ตอนนี้เรามีผู้เล่นอยู่สองคนนะครับ
ก็เราจะไปสู้สู้ยังไงตอนนี้
นะครับอันนี้สองคนนี้เป็นสตาฟนะฮะ
แม่งเป็นสตาฟทุกคน
ไม่ใช่ละไปเลยมาร์คไปเลย
ไม่เป็น
อ้าวไม่ใช่มังกรนี่หว่า
ไปกินอะไร
นี่มันนรกนี่หว่า
ไปล่ามังเกิด เอ้า
<laughs>
ประตู ดี เอ็น เป็นงั้นเหรอฮะ
The end
บ้าไปแล้ว ดี เอ็น เป็นหลุมดำ
อันนี้ไม่ใช่หลุมดำอันนี้
จะไปดีเอ็นเหรอจะไปดีเอ็นเหรอ
ไม่ไป
คิดดีแล้วล่ะสู้ไปสามหมูก็พอแล้วมั้ง
ไม่ไป
โอ้ไปสามหมูถือดาบทอง
เออ
อ้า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  เออเออ
ไม่รู้อ่านอะไร
โอ้ยหมู
อ้าวดิม
ช่วยด้วยหมูหมูบุกหมู
ขุดคอร์สดีกว่า
เออเออแอดมินมาช่วยแล้วเยส
หมู เนื้อหมู เนื้อ
หมูหมูหมูกุ้ง
แอดมินหนึ่ง
เนื้อหมู
หมูหมูกุ้งหมูหมูกุ้งหมูหมูกึ้ง
อะไรนะ
เฮ้ยมันแหลกจังเลย
กึ้งหมูหมู เดี๋ยวไหวเดี๋ยวไหวลาวาโชว์
จะว่าไอลาวาโชว์เลยนะ
โอ้โหดูดิดูดิโอ้โห
เคยเห็นเนี่ยแอดมินว่าย
เฮ้ย
ไอ้ห่า
ละว่ายลาวาโชว์
แก๊ส แก๊ส อุ้ย
อุ้ยแอดมินพ่อมึงไอ้ชัดอ้า
โอเคกาย
แอดมินมึงทำไมเกรียนอย่างนี้น้ำเอาน้ำ แอดมินน้ำหน่อย
เสียง
แอดมินกูจะตายแล้ว แอดมินแอดมินเลือด
เอาไป
เออ
กูว่านึกว่าเสียงผู้หญิง
ไปดิ
แอดมินไม่เอาเตียงมา
ที่ไหนเสียง
นี่เรามา
ทีกู ระเบิดเลย
พวกมึงจัดการในตัวเสียงผู้ผู้หญิงนี่สัตว์รำคาญ
กำลังกำลังเคลียร์
ดูเสียงผู้หญิงใครวะ
กำลังหา
ใครไปแกล้งมันเนี่ย ปลากระโห้ร้องไห้
บากระโมร้องไห้
อุ้ย
ทำไมมันร้องไห้อะงงยังงงอยู่เลย
เฮ้ยไหน
ปลากระโห้
อุ้ย
ปลากระไหนปลากระโพไม่เห็นเจอเลยเจอแต่ปีศาจหมู
ร้อง ปลากระโห้ร้องไห้อยู่ฝั่งนู้นไง
ไหนอยากเจอมากเลยอะ ไปเลยพาไปเลยเกรียนไทย
เดี๋ยวมันก็ตูมตูม
โอ้โหนั่นไงโอ้โหเฮ้ยแม่งยิ้มด้วยโอ้ไม่โจ้
เจอแต่หมู นี่ไงนี่ไงเอ้ย
ยิ้มเหรอยิ้มเหรอ ยิ้มเหรอยิง เอ้
เอา
ยไอแอดมินไม่เกรียนไอ้สัส
นั่นแอดมินนี่
เฮ้ย โอ้ กูวิ่งแล้ว
โอ
ไอ้สัตว์แอดมินแม่งเก้รียน
ร้อนร้อน
เอาน้ำมาให้ทีแอดมิน
ร้อน เอาน้ำอ้าวหายแล้ว เมื่อกี้เกิดระเบิดที่ไม่ใช่แก๊สนะครับ
แต่เป็นเตียงครับผม
มันคือ
ไปอะไรที่มหัศจรรย์มาก
มันคือระเบิดครับโอ้ยเหี้ยปืนเกียนอีกแล้ว
ปืนแม่งเกรียนแอดมินกูจะไปฆ่าป้าฆ่าฆ่าปลากระโพไอ้สัตว์แม่งยิงตาย
ตูม
อยาก
ปากกาโฮ
ตายห่าเลย
อยากลองนอนในนรกดูเปล่า
มาเนี่ยกูยิงอยู่เนี่ย
เอออยากลองอ่ะ
เพิ่มทำทำที่นอนมาดิ
โอ้ โอ้โห
อุ้ยห่าน
ปาโมยิง
อุ้ยห่านห่านนะ
เฮ้ยปลากระโพอยู่แถวไหนวะ
อยู่ข้างล่างอะ ตรงนู้นเลย แล้วแอดมินลงไปทำอะไรไม่รู้
แอดมินแม่งเกรียนควรจะฆ่าไอ้สัตว์ แอดมินฆ่าตายห่าหมดเลย
อุ้ยเยอะกว่าเหยียบไฟ
แอดมินให้ให้ให้ staff ฆ่าบ้างก็ได้นะ
มันสตรงสตาร์หาอะไรครับ
นี่ดิเนี่ยเอาไปดิ
กูดูแล staff
เอาเอาป่ะเอาป่ะเดี๋ยวให้
ดูจะขุดทำไมล่ะเนี่ย ไอ้ห่าน
โอ้ยฮัน โอ้ยร้อน ร้อนเหลือเกิน
เฮ้ยหมูหมูหมูลิงไหวหมูลิงไหว
อ้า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 แอดมินน้ำโอ้ยแอดมิน
อะไรแล้วเราไปไหนน้ำก็อยู่ข้างบน
นู่นอ่ะ
กูหล่นมานี่
ไหนวะ
ไหนอ่ะ
ไม่ต้องแล้ว กูหายร้อนแล้ว
ที่ผมขุด อ๋อ อ้าวนี่ไง <laughs> ผมขุดไปเมื่อกี้
เดี๋ยวดู
เราจะลงไปหรือไม่
ได้ปื้มอยู่ไหนเนี่ยพี่ปื้มอินเทอร์เน็ตเดทมาแล้ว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 คอปอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
กูอยู่นี่ไง
ไหนวะ
อยู่อยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ
อ้าวอ้าวเหรอ
<laughs> เนี่ยอยู่ข้างๆผมเนี่ย
ไอ้ห่าน
เฮ้ยไอ้เชี่ยโอ้
เฮ้ย
<laughs>
ขนาดกูต้องกระโดดลงไปเลย
เอาละ เอาไอ้ห่า
อ้าวทำไมไม่ระเบิด
อะไม่ระเบิดเหรอ
ไอ้นี่ดินปืนมันฝืดดินปืนมันฝืด
มีการเปิดด้วยนะเตียงอ๋อเออแอดมิน